ในการเตรียมต้นพันธุ์ เมื่อตัดกิ่งล้างแปลงแล้ว ต้องใส่ปุ๋ย โดยเน้นปุ๋ยที่มีธาตุ เช่น สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด หรือใกล้เคียง แล้วรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ ตาจะสมบูรณ์เต็มที่ จนกิ่งแตกยาวอย่างน้อยสามฉัตร จนใบเริ่มแก่เป็นมัน ถ้าสังเกตดูที่ปลายยอดอ่อนจะมีสีแดง หากใช้เล็บจิกที่โคนกิ่งพันธุ์ เปลือกจะลอกออกง่าย และมีน้ำยางไหลออกมามาก
Wow.
โดยได้รับการรับรองพันธุ์ยางตรงตามมาตรฐานจากกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และได้รับการต่อใบรับรองเป็นประจำทุกปี ขั้นตอนการติดตา เลือกต้นตอที่มีความสมบูรณ์แข็งแรง อายุประมาณ สี่ เดือนครึ่งถึง แปด เดือน ขนาดของลำต้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่น้อยกว่า หนึ่ง เซนติเมตร วัดที่ระดับสูงจากพื้นดิน สิบ เซนติเมตร มีลำต้นตรง โคนรากไม่คดงอ และลอกเปลือกได้ง่าย